ดูที่ได้มา เต็มโต๊ะเลยเพื่อนๆ กินกันอีกแล้วจ้า บันเทิงเริงลมนี่ ชุดหมู หมูกิมจิ หมูสามชั้น กินเรื่อยๆไปจากหนังหมูก็มีนะจ๊ะนี่ชุดสาหร่าย นี่เราก็สั่งไข่ตรงไข่ตุ๋นไปด้วยนะ น้ำเนยมันก็ refill ไม่อั้นข้าวผงข้าวผัดมีหมด นะครับซุป ข้าวผัดนี่แล้วก็ เครื่องคงเครื่องเคียงผักเผือกก็ไม่อั้นนะจ๊ะตักได้เลย เต็มที่ค่ะเพื่อนๆ กินข้าวกันครับ อันนี้เป็น corn cheese นี่น่ากินนะครับ ก็สั่งได้ไม่อั้นนะจ๊ะ อันยองบาร์บีคิวนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นมาสี่จ่ายสามคนนะครับ ราคารวมน้ำแล้วนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท นะครับ อยู่กันที่หน้าร้าน พาราไดซ์จ้า เดี๋ยวเราเข้าไปกินกันนะ สวัสดีครับ แก้วอายุน้อยร้อยโล channel นะครับ วันนี้นะครับ ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับ เป็นวันเป็นวันเสาร์นะ แล้วก็พาครอบครัวมากินข้าวกัน ก็นึกถึงร้านเกาหลี พอดีไปเดินพาราไดซ์นะครับ ก็เลยเจอร้านเกาหลีที่เป็นโปรโมชั่นถูกเลย สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ถ้ามาสองท่านขึ้นไปไม่จำกัดเวลานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันว่ามีอะไรกินบ้าง กับโปรมาสี่จ่ายสามนะครับ ถ้ามาสองท่านขึ้นไปไม่จำกัดเวลา อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป จ่ายแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาท แล้วก็ถ้าเด็กต่ำกว่าร้อยทานฟรี นะครับ ร้อยหนึ่งถึงร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาท คนกินแน่นๆเลยนะตอนนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกัน เช็คช็อตแชร์ ถ่ายรูปและเช็คอิน ฟรีกุ้งขาวหรือกุ้งดองหนึ่งจานนะจ๊ะ เช็คอินที่ร้านอังยอง นี่กันมากันแล้ว the gang นี่ the gang bye bye กล้องไงจ้า the gang นี่ เมสซี่ลิลลี่ แล้วก็เมนนะจ๊ะวันนี้ มากันเลยที่ร้านอันยองจ้าอ้าวโบกมือทักทายผู้ชมหน่อยแล้ว กินอะไรกันคะวันนี้
อันยองค่ะ
อันยองเกาหลีนะบาร์บีคิว เดี๋ยวครับยังไม่เคยกินนะร้านนี้เนาะเดี๋ยวเราไปลองดูกัน ว้าว พร้อมกินอีกแล้ว หมูหลายประเภทเลยนะครับ ให้เลือก ตั้งแต่สันคอหมู คอจูหมักซีอิ๊วสามชั้น สามารถมาเต้าเจี้ยวหมูสามชั้น หมูหมักซีอิ๊วไก่โชชูซังและไก่หมักซีอิ๊วนะครับ แล้วก็มีชุดผักด้วยนี่ เซตผักก็ไม่อั้นเหมือนกัน ส่วนนี้เป็นด้านน้ำดื่มนะครับ ชื่อร้านว่าอันยองบาร์บีคิวบุฟเฟ่ นี่ชุดผักยำต่างๆ ครับ มีเบคอนด้วย นะครับแตงกวาดองผักดองต่างๆกิมจินะครับจ้ะ เป๊ปซี่เครื่องดื่ม refill ตัวนี้เติมไม่อั้นนะครับน้ำเปล่า น้ำอัญชันเลมอนมะม่วงเสาวรสชาข้าวหอม ชาเขียวมัทฉะแล้วก็ถังน้ำแข็งจ้ะ ก็จะเป็น โซนคิมบับ นะ มีหลายอย่างของทานเล่นนะครับ มีข้าวโพดแบบนี้ด้วย ไก่ทอดสาหร่าย นี่ นะ เดี๋ยวเขามาเติมไม่เรื่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน หมูผัดซอสโชชูจัง นะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นวุ้นเส้น เป็นไอศครีมนะครับ ไอศกุ๊ป นะครับ ตักเองนะจ๊ะ เพิ่มนะเป็น เกาหลีนะน้ำเกาหลีเบียร์เบอร์ต่างๆอันนี้ไม่รวมนะจ๊ะ Unlimited Happiness ไอโต๊ะกลมนะจ๊ะ แบบนี้ ตัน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  ช้อนเงินช้อนทอง เก็บของได้นะจ๊ะเขาบอก เดี๋ยวเขาก็อีมาให้ใหม่เรา มาแล้วแล้วนะครับนี่ ก็ได้เป็นโต๊ะกลมนะ แล้วก็มีเมนูให้สั่งเยอะแยะมากมาย มีทั้งไปตักเองแล้วก็แบบมีเมนูให้ให้สั่งด้วย สั่งนะครับ มีไข่ตุ๋นอะไรพวกเนี้ยก็กดแอดได้เลย ตึ๊ด ดังเจเมีย รามายอน ข้าวโพด สั่งไปเลยดิ แล้วก็กดออเดอร์อย่างนี้ปึ๊บไปเลย สั่งไปแล้ว มีหนังหมูด้วยสั่ง มันซอสเผ็ด มีเนื้อ มีเบียร์ เป็นตักเพิ่มเลยลูกหมูเหมือเอามาลงเลย สั่งเพิ่มมาแล้วนี่ แปลหมูเหมือมาลงเลย ตังตังเมียนจ้ามาแล้ว ซอสดำ อร่อยเนาะรสชาติดีเนาะ ตัวนี้นะฮะหลานกินอยู่เรียกว่าจังจังเมียนซอสเป็นไงบ้างเค็มหวานหรือว่า
เค็มเค็มหวานหวานครับ
เค็มหวานหวานเนาะ ชิมนี่สิชิมนี่นะฮอทดอกอะไรอะไรนะ corn cheese เดี๋ยวลองชิม corn cheese ดูนะ เบลลี่ corn cheese ก็มี เป็นไงรสชาติ
ตรงกลางเค็มของชีส
เค็มออกชีสชีส
แล้วมีความหวานของข้าวโพด
มีความหวานด้วยข้าวโพดด้วยโอเค ถัดไปจ้ะ กินอะไรจ้ะ ชิมตัวนี้นะเขาเรียก ข้าวหูป่ะไม่รู้อะ ร้อนร้อน อืม เรายาว อร่อย อร่อยนิ่มๆ น้ำซุปก็ดีนะครับ ชิม corn cheese สิ corn cheese อือหือ ครับอันนี้เป็นรามยอนนะครับหรือมาม่าเกาหลีนั่นเอง เขาก็ต้มมาให้ใหม่ๆแบบนี้เลยนะ สั่งได้ไม่อั้นนะจ๊ะ เรามาชิมข้าวผัดกิมจิเขา ข้าวผัดกิมจิ อืม รสชาติดีนะ ข้าวผัด ตัวนี้ไก่ทอด อืม กระเทียมแล้ว รัวๆเลยจ้ะตอนนี้ เปิดไฟระดับห้าจ้ะแล้วเต็มตัวที่พร้อมกินกันได้เลย เมื่อกี้เบามาก จิ้มกับน้ำจิ้มในหนูซื้อตักมาซีฟู้ดน้ำจิ้มโคจูชังนะครับ ครับคุณเมน เป็นไงบ้างครับรสชาติพอถูกปากเนาะ ใช้ได้เนาะโอ้โห วันนี้เช็คอินนะครับมีฟรีกุ้งดองด้วยนะจ๊ะ โอเคอร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยค่ะ
น่
เปิดตรงไหน
อร่อยมากเพื่อนๆ ควันฉุยเลย กับอันยองจ้ะ พาราไดซ์ กัน ว้าว เริ่มไหม้เริ่มไหม้ น้ำจิ้มอืม อร่อยมาก อืม กุ้งดองมาแล้วจากกุ้งดอง
ใช่ใช่ อันนี้คนละเครื่อง
อันนี้อะไรลูก
มาม่า
อืม มามามาแล้วจ้ะมาม่าเผ็ด ของเพื่อนๆลองซีอิ๊ว นี่ที่มาซีฟู้ดหน่อยนะแซ่บ อืม อร่อยมาก ตัวโตๆเลยเนี่ย อืม ร้อน ทำไมไหม อร่อยมาก หนังหมูหนังหมู ดำไหมเนี่ย อืม หมูหมู เนื้อผักไข่ตุ๋นยังไม่มาเลยอ่ะ สั่งเพิ่มมากิมจิใบงานะครับ สลัดผลไม้ ไข่นกกระทา แล้วก็ข้าวโพด หมูแล้วก็ไก่ สลัดผลไม้ครับแล้วก็ไข่นกกระทา อืม เย็นเย็น กิมจิ อร่อย ใบค่ะ ใบงานะครับ กับกิมจิ โอ้น่ากินมาก ร้อนเลยนะ อ๋อกินผักไม่อั้นเลยจ้ะ อืม หมูห่อผักกิน แล้วขึ้นก็จะรู้ว่ามีอะไรบ้างข้างล่าง อ๋อเป็นชุดผักนะครับ มีสาหร่ายนะฮะลองกินดู อ๋อกินไป เต็มที่เลย อิ่มหมีพีมันพุงแตกกันไปกันตามๆกันนะครับนี่เด็กๆเป็นไงจ๊ะเด็กๆพุงแตกกันไปตามๆกัน นะครับก็พบกันใหม่นะครับวันนี้ก็บ๊ายบายไปก่อนกับคลิปอันยองเกาหลีนะครับไว้คลิปหน้าพาไปกินที่ไหนนะครับโปรดฝากกดรับชมกดติดตามและคอมเมนต์ด้วยนะครับ